โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน สาม ปีมะเมีย คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณทำงานอย่างฉลาด มีไหวพริบ ได้รับความนับถือชื่นชม ในความเป็นมืออาชีพ และเอื้ออารีแก่เพื่อนร่วมงาน หากคุณค้าขาย กำไรเป็นเรื่องเล็ก แต่ความพอใจของลูกค้าเป็นเรื่องหลัก ซึ่งทำให้คุณได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างมาก การเงิน ตลาดการเงินรอบตัวคุณกำลังเผชิญกับภาวะผันผวนรุนแรง ให้คุณหยุดดูข่าวสารที่ทำให้เกิดความตื่นตระหนก อย่ารีบขายสินทรัพย์ในภาวะราคาตกต่ำ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสม ยึดมั่นกับแผนการลงทุนระยะยาวที่คุณวางไว้ เตรียมพร้อมปรับตัว เมื่อสถานการณ์เริ่มนิ่งขึ้น ระวังการถูกหลอก ถูกโกง อย่าโลภเด็ดขาด ความรักและครอบครัว คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษในวันนี้ จุดเด่นคือการพูดจาที่มีเสน่ห์ และเป็นตัวของตัวเอง จะได้รับขนมจีบมากเป็นพิเศษ แต่คุณก็ยังมองความรักเป็นเรื่องรอง เพราะต้องการอิสระในการใช้ชีวิตมากกว่า คนที่มีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆ สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมุ่งมั่นพยายาม กระตือรือร้น เข้มแข็งอดทน เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณโดดเด่นในวงสังคมการงาน มีชื่อเสียงในทางที่ดีในด้านการมีน้ำใจ และเป็นที่รักใคร่ของบริวาร งานบริการ งานที่ต้องช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า จะก้าวหน้า และสามารถขยับขยายได้อย่างราบรื่น วันนี้เป็นโอกาสดีในการสร้าง connection และรับลูกน้องเข้ามาทำงาน จะได้ลูกน้องที่ดี การเงิน การเงินดี มีเข้ามาไม่ขาดมือ รายได้มีหลายทาง โดยเฉพาะรายได้ที่เกิดจากจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียใหม่ๆของคุณ มักจะทำเงินให้กับคุณ คนที่ทำงานเกี่ยวกับร้านอาหาร อัญมณี จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์จะได้โชคจากคนรัก ได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนรักและคนในครอบครัว อาจจะได้รับมรดกอีกด้วย คนโสด ความรักก็จะมาเยือนคุณให้ใจละลาย มีเสน่ห์กับทุกเพศ และมีคนดีๆหลายคนเข้ามาให้เลือก สีมงคล สีเขียว เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ อยากจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณมีแผนการในใจที่จะพัฒนาตน พัฒนางานที่ทำอยู่ให้ดีขึ้น มีเกณฑ์ขยายกิจการออกไป หรือได้สร้าง connection ให้กว้างขวางออกไปอีก ดวงการงานดีมาก การเงิน เกมการเงินที่ต้องใช้กลโกง การลงทุนที่เสี่ยงเสี่ยง อาจจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้มาก แต่ส่วนใหญ่ โชคลาภที่เข้ามาจะเป็นทุกขลาภ จึงควรระมัดระวัง และให้แก้เคล็ด ด้วยการแบ่งเงินบางส่วนทำบุญสร้างกุศล วันนี้ไม่ควรเชื่อใจใครเรื่องเงิน มีเกณฑ์จะถูกหลอกได้ ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้จะมีความระวังเกินจำเป็น คนโสดอาจกลัวผิดพลาดจนไม่กล้ารัก ส่วนคนมีคู่ การหวง หรือจับตาอีกฝ่ายมากเกินไป จะทำให้ความรักขาดอิสระ ลองเชื่อใจกันให้มากขึ้น เพราะความรักที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ด้วยการควบคุม สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณชอบงานสบาย ทำให้เลือกทำงานที่ตนพอใจเท่านั้น อาจจะทำให้เกิดการเขม่นของเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาได้ พยายามเพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกสักหน่อย การเงิน มีเกณฑ์เสียเงินไปกับการผ่าตัด อุบัติเหตุ ควรระมัดระวัง และต้องระวังคนที่จ้องจะฉวยโอกาส เอาเปรียบคุณในเรื่องการเงิน ยังไม่ควรใช้เงินก้อนใหญ่ในวันนี้ ไม่ควรไว้ใจใครในเรื่องเงิน และต้องระวังมิจฉาชีพที่แอบแฝง ไม่ควรโลภ เพราะจะเกิดความเสียหายมากกว่าที่คุณคาดคิด ความรักและครอบครัว บุคลิกที่ดูเข้มแข็งแต่อ่อนโยนของคุณ มัดใจคนจำนวนมาก จึงไม่แปลกที่จะมีคนเข้ามาทอดสะพาน หรือขายขนมจีบคุณมากในวันนี้ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ความรักต้องการการใส่ใจ เพิ่มความโรแมนติกให้แก่กันและกันขึ้นอีกสักนิด วันนี้จะเป็นวันที่มีความสุขอย่างมากของคุณ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง ทิศมงคล ที่ตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณกระตือรือร้น จริงจัง และมุ่งมั่นกับงานตรงหน้า คุณมีความฝันที่จะประสบความสำเร็จ มีไฟในการทำงานเต็มเปี่ยม ด้วยบุคลิกแบบนี้จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี แต่ก็ระวังการถูกข่มจากพวกคนเก่าๆ ที่มากด้วยเล่ห์เหลี่ยมด้วย การเงิน วันนี้ยังต้องรอคอยเงินที่คาดหวัง และมีแววว่ายังคงต้องรอต่อไปก่อน รายได้เข้ามาน้อยกว่าที่คิด จนทำให้คุณรู้สึกกังวล แต่หากคุณทำงานที่เกี่ยวกับการกุศล งานที่เกี่ยวกับความตาย เช่น ขายโลงศพ ผ้าห่อศพ ดอกไม้หน้างานศพเป็นต้น จะสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว พลังงานจากความรักทำให้ทุกอย่างชัดเจน คนโสด มีโอกาสเริ่มต้นความรักที่โปร่งใสและอบอุ่น อีกฝ่ายแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา ส่วนคนมีคู่จะได้ช่วงเวลาแห่งความสุข การพูดคุย และการใช้ชีวิตร่วมกัน เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เป็นช่วงที่ความรักสว่างไสว และทำให้มั่นใจในกันและกัน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพ ห่างไกลโรคภัย จิตใจสงบผ่องใส ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมการเงินหมุนเวียนไม่สะดุด โชคลาภที่ไม่คาดฝัน ปัญหาการเงินคลี่คลายง่ายขึ้น เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การงานที่ได้รับจะโลดโผน และต้องอาศัยความแข็งแกร่งของทั้งร่างกายและจิตใจ คุณจะมีความอดทนสูง ทะเยอทะยาน และมุ่งมั่นเป็นอย่างดีในการทำงานตรงหน้า และจะประสบความสำเร็จ จะได้ติดต่อ และขับเคลื่อนงานกับคนต่างชาติหรือผู้ใหญ่ คุณจะได้รับการยอมรับและไว้วางใจเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้เป็นวันที่จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างงาม คุณจะมีโชคทางการเงิน โดยเฉพาะการค้าขาย หรือแม้แต่ผู้ที่ทำงานประจำ ก็จะได้รับโชคฟลุกๆ ทำให้มีรายได้เข้ามา ได้ปรับเงินเดือน หรือได้เงินพิเศษ ที่จะทำให้รายได้เพิ่มขึ้น ธุรกิจโรงแรม บ้านเช่า และของสวยงาม จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนโสด วันนี้คุณเจ้าชู้ เห็นใครก็ถูกใจไปซะหมด มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น แต่มักจะยังไม่พบกับรักที่แท้จริง คนมีคู่ วางแผนความรักของคุณและคนรักอย่างสวยหรู แต่ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอย่างตั้งใจ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ และประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องงาน งานจัดอีเวนต์ จัดงานสังสรรค์ จะก้าวหน้าโดดเด่น มีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัว เปิดกิจการใหม่ หรือรวมธุรกิจให้ใหญ่ขึ้น การเงิน หนี้เก่าที่คุณคิดว่าเป็นหนี้ศูนย์ จะได้รับการชำระคืนแบบคาดไม่ถึง ผลงานเดิมๆที่คุณเคยสร้างสรรค์ไว้ จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ การค้าขายของสวยงามและราคาแพง จะโดดเด่นในการสร้างรายได้เป็นอย่างมากในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้พลังงานด้านความสัมพันธ์ค่อนข้างอ่อนโยนสำหรับคนโสดอาจได้รับการชักชวนให้ไปรู้จักใครใหม่ผ่านเพื่อนหรือคนใกล้ตัวด้านคนมีคู่ความสัมพันธ์มีความสงบมากขึ้นควรใช้โอกาสนี้ปรับความคาดหวังบางจุดเพื่อให้การอยู่ร่วมกันเป็นธรรมชาติลดแรงกดดันที่ไม่จำเป็น สีมงคลสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินส่งเสริมด้านความรักครอบครัวมีความสุขมีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงใต้เสริมเสน่ห์ความมั่งมีร่ำรวยเงินทองคล่องมือ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณจะได้รับความช่วยเหลือในงานที่ทำอยู่ ได้พบกับคนที่เป็นเหมือนไอดอลสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานหากพบปัญหาในงานวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณขอให้ซื่อสัตย์กตัญญูจะเป็นคุณธรรมหลักที่ทำให้คุณก้าวหน้าและโดดเด่นในงานที่ทำการเงิน การเงินของคุณมีแนวโน้มมั่นคงขึ้นแต่ต้องรักษาความต่อเนื่องในการบริหารรายได้ใครที่มีรายรับประจำสามารถเริ่มคิดถึงการลงทุนในสิ่งที่มั่นคงส่วนกลุ่มที่รายได้ไม่แน่นอนให้ตั้งกฎกับตัวเองเรื่องเงินสำรองเพื่อป้องกันความติดขัดทางการเงินในอนาคต ความรักและครอบครัว วันนี้คุณเริ่มเอาจริงกับความรักคนที่คบกันอยู่ก็อยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวคนโสดที่กำลังเล็งใครไว้ก็จะเข้าไปทำความรู้จักและเปิดเผยความในใจส่วนคนที่เป็นครอบครัวก็จะเข้มงวดและเอาจริงเอาจัง กับการทำให้ครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวที่มีคุณภาพยังไงก็ยืดหยุ่นบ้างจะได้ไม่เครียด สีมงคลสีชมพูเสริมเสน่ห์ความเมตตาคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคลทิศเหนือเสริมความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองได้รับความนิยมชมชอบการงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกา